สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ถึง 6 ทุกคนครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 4 นะครับของวิชาพลศึกษานะครับ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ ปฏิบัติการทดสอบสมรรถภาพทางกาย เรื่องความอ่อนตัวนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนได้ตั้งใจรับชม ตั้งใจฝึก แล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างกันได้เลยครับ
ด่านที่1นะครับวัดความอ่อนตัว
ครับผม
เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะครับนอนราบกับพื้นเลยหันหน้ามาทางผม
ได้เลย
หันหน้ามาหาอาจารย์
โอ้ย อะไรอ่ะ
นอนหงายนอนหงาย
อ้าวนอนหงาย
เอา
นอนใช่ไหมครับ
นอนหงายครับเท้ามาทางด้านนี้นะครับ
ทำไมเราต้องวัดความอ่อนตัวทำไม
อ้าวโอเค
จำเป็นยังไงครับ
ความอ่อนตัวเนี่ยดูโดยทั่วไปมันดูเหมือนก็ไม่มีความสำคัญนะครับแต่จริงแล้วหลายปัจจัยหรือว่าในเรื่องของความจำกัดของสุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่มาจากความอ่อนตัวกล้ามเนื้อมีการตึงตัวมันก็เกิดอาการปวดตึงเกร็งบริเวณนั้นการที่เกิดนักกีฬาหลายคนหรือคนที่ออกกำลังกายหลายท่านที่มีอาการเรื่องของการบาดเจ็บก็เกิดจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อที่มันมีความยืดหยุ่นที่ไม่ดี
วิธีการวัดทำไงครับนอนหงาย
นะครับนอนหงายนะครับลากกับพื้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้ยกเท้านะครับขึ้นมาตาม step นะครับแต่ละครั้งจะอยู่ประมาณ15องศา
อ๋อคือ step ขึ้นมาเป็นองศา
ใช่15 30 45อยู่กับที่นะครับ
ตัวนี่อยู่กับ เป็นจุดหมุนคือตรงกลาง
ใช่ครับ
โอเค
อ้าวนอนราบกับพื้นอ้าวยกขึ้น15องศานะครับค้างไว้อ้าวผ่านครับหลังพยายามดันให้ชิดพื้น30องศานะครับค้างไว้45ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ45ครับโอเค60ครับ60ครับตัวไม่ต้องขึ้นครับตัวไม่ต้องขึ้นครับ
โอ้ย มันเสียวหลังแล้วครับ
ครับหลังพยายามดันชิดไว้ครับ75
โอ้ย
นะครับเอา90ครับ โอเคครับคุณสอบตกนะครับคุณสอบตกนะครับ
เฮ้ย
สอบผ่านครับ
คือตามปกติที่เราเจอกันในการวัดความอ่อนตัวเนี่ยจะมีก้มเหยียดมีเครื่องมือวัด
ก้มเหยียดยืดไปเลย ใช่ใช่
เดี๋ยวจะวัดแบบนี้แล้วก็แตะแตะทีเดียวจะรู้ว่าอ่อนตัวมากแค่ไหนแต่นี่เราจะไม่ใช้อุปกรณ์เลย
ใช่ใช่ เราจะใช้ตัวนี้เลย
สุดยอด
นะครับ
เกมเมื่อกี้ผมผ่านถือว่า
ยังไม่ชนะครับเดี๋ยวดูคู่แข่งก่อน
อยู่ในเกมดีใช่ไหมล่ะ
ใช่โอเคเอามาดูคู่แข่งครับนะครับหลังดันชิดพื้นไว้นะครับผ่านนะครับ30
โอเคมา สั่นโทรศัพท์เข้าครับโทรศัพท์เข้า
นะครับ
ยังไม่รับยังไม่รับ
45ติดงานอยู่ติดงานอยู่ นี่สั่นมาถึงปลายเท้าแล้วนะเนี่ย เอา 60 60โอ้โหยังดีอยู่ครับหลังดันไว้
แผ่นดินไหว
75 90โอ้โห
เยี่ยมเลย
แต่แล้วเป็นคู่ชกที่สูสีกันมากนะเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ใส่เรียกเข้าตลอด
เสมอใช่ไหมเนี่ย
ยังเสมออยู่ตัวนี้คือจริงๆแล้วของผู้ชายเนี่ยถ้าอยู่ในมุมที่ 40-45 เนี่ยถือว่าโอเคละ step ที่ 3 ที่4ฮะถือว่าโอเคละ
15 30 45 ถ้าเกิน
30 45 60ถือว่าดีละ
45 ไปนี่ถือว่า ในเกณฑ์ดีหรือว่าอยู่ที่
อยู่ในเกณฑ์ดีละ
45 นี่ถือว่าดีละ
ดีละใช่
ถ้ามากกว่านั้นถือว่าดี
ใช่อันนั้นเป็นของแถมมาละนะครับ
ผู้หญิงเหมือนกัน
ผู้หญิงต้องดีกว่าผู้ชายดิเพราะผู้หญิงความอ่อนตัวต้องสูงกว่า
แสดงผู้หญิงต้องมากกว่า 60
ต้อง 60 ขึ้นมา
โอ้ถ้าต่ำกว่านั้นมันเขาเรียกว่าทำไงพี่
เราก็ต้องฝึกในเรื่องของความอ่อนตัวความอ่อนตัวก็คือทำไงยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้บ่อยขึ้นฝึกในเรื่องของออกกำลังกายกิจกรรมเรื่องของพวกโยคะพวกนี้ก็จะทำให้ดีขึ้น